ไม่ห่วงเลย มันง่ายของโทนี่เพลงมันแบบ อันนี้มากเลยต่ำมากเลย มีเรื่องเธอและ เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวก็ไม่กลัว เนี่ยเพลงเนี้ยท่อนเนี้ยแบบเหมาะมากเลยแบบ รู้ว่าแบบ คือ จินตนาการว่าแบบเหมือนแบบมีคนที่รักเราแบบห่วงเราเยอะแบบ ให้กำลังใจเราตลอดอะจริงปะล่ะ เธอทำให้ฉันรู้แล้วเข้าใจคำว่าสองเรา
ก็มันเป็นของขวัญไงเออของขวัญก็ ง่ายๆอ่ะ
เธอและฉัน
อันนี้ก็แค่เล่าเรื่องเห็นไหมมีเรื่องราวมากมายนี่แค่เล่าไม่ได้เจาะจงอะไร
เธอและฉัน
เล่าให้คนดูฟัง
จับมือเคียงกันนับจากนี้
เธอทำให้ฉันรัก
ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี หิววะหิววะ
ไม่กินข้าวอ่ะหิวดิ หิว